ยังมีอนาคตอีกไกลมากในลีกของยุโรปทำไมต้องรีบย้ายไปอยู่กับ SaudiArabia ให้ความสำคัญกับเรื่องเม็ดเงินมากกว่าความก้าวหน้าในอาชีพการตัดสินใจครั้งนี้มันเปลี่ยนชีวิตของเบก้าจริงๆ กับดีลนี้ครับนักเตะดาวรุ่งที่ถูกจับตามองถูกยกย่องว่าเป็น wonderkid ของลีกยุโรปอายุ 21 ปี แต่เลือกย้ายไปอยู่ในซาอุดิโปรลีก
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ในช่วงตลาดซื้อขายที่ผ่านมาครับแน่นอนครับแรงสั่นสะเทือนจากซาอุดิโปรลีกสร้างเรื่องราวสร้างเม็ดเงินสร้าง Impact เยอะแยะมากมายครับเราเห็นบรรดานักเตะชื่อดังหลายๆคนครับย้ายไปเล่นใน SaudiArabia ไล่ตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับบางคนก็บอกว่านี่แหละครับมันเป็นดีลเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้ซัมเมอร์เนี่ยนะครับบรรดานักเตะชื่อดังหลายคนนั้นพาเหรดไปที่ SaudiArabia ไล่ตั้งแต่คาริมเบนเซม่าเอโกโลกองเต้บ๊อบบี้ฟิมิโนจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือ mega deal อย่างเนย์มาร์ครับยังมีอีกหลายชื่อมากๆนะฮะแต่อันเนี้ยเป็นแค่ตัวอย่างที่ ทำให้เราเห็นว่า SaudiArabia นั้นมีการขับเคลื่อนนัยยะสำคัญมากๆซึ่งบางกระแสเนี่ยมันก็จะพูดไปในทิศทางเดียวกันครับว่า อาจจะเป็นเวทีสำหรับบรรดานักเตะที่อยู่ในช่วงปลายอาชีพรับสัญญามูลค่ามหาศาลก่อนที่จะเลิกเล่นกันไปแต่มันก็มีอยู่หลายดีลเช่นกันครับที่มันเกิดขึ้นกับนักเตะที่อยู่ในช่วงของวัยกำลังถึงจุดพีคนะครับรูเบน เนเวสคือตัวอย่างตรงนั้นครับแต่ถ้าจะเอาเคสที่เป็นข้อถกเถียงนะครับพระเอกของเราในวันนี้คือกาบรีเบกาครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวสเปนที่ย้ายจากเซลตาบิโกไปอยู่อัลอาลีในขณะที่เขาอายุเพียงแค่ 21 ปีมันกลายเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างครับว่าโอ้โหทำไมเลือกแบบนี้วัยขนาดนี้น่าจะเติบโตในลีกของยุโรปบางคนถึงขั้นใช้คำว่าน่าละอายวันนี้เรามาไล่เลียงเรื่องราวของเบกากันหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและในมุมมองของหลายๆคนครับดีลครั้งนี้มันส่งผลประโยชน์ในเรื่องของการเติบโตเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงๆหรือตัดสินกันด้วยแค่เรื่องเม็ดเงินติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับกาบี้เบก้าเกิดเมื่อปี 2002 ครับเขาเริ่มเล่นฟุตบอลหลังจากที่ไปเยี่ยมคุณปู่ครับที่แคว้นกาลิเซียประเทศสเปนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามบาลาดิออสของเซลตาบิโกครับมันเหมือนเป็นรักแรกพบของเด็กคนหนึ่งครับพอคุณปู่ปลูกฝังในเรื่องของฟุตบอลกลับมาเขาก็พยายามฝึกทักษะลูกหนังครับแรกๆเนี่ยอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นทรงกลมม้วนกระดาษบ้างไล่ไปถึงลูกฟักทองเอามาเตะบ้างนะครับแต่ความบ้าคลั่งตรงนั้นครับมันก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เบก้านั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆในศาสตร์ของลูกหนังจนกระทั่งอายุ 11 ปีครับได้รับโอกาสเข้าไปเป็นหนึ่งในชุดเยาวชนของเซลตาบิโกฮีโร่ของเขาคือยาโกอัสปาร์ครับนี่คือตำนานของเซลตาจริงๆแล้วเขาก็ โฟกัสอย่างชัดเจนครับต้องการจะเติบโตขึ้นไปกลายเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่ถึงปี 2019 ครับกับอายุ 17 ปีเขาได้เริ่มถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้เริ่มมีชื่ออยู่บนซุ้มนั่งสำรองเช่นเดียวกับเส้นทางสายทีมชาติครับติดทีมชาติสเปนชุดอยู่ 18 ปีจนถึงปี 2020 นั่นแหละครับที่เขาได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่จริงๆในฐานะตัวสำรองครับเกมที่เปิดบ้านเชือดบาเลนเซีย 2-1 ช่วงเดือนกันยายน 2020 หลังจากนั้นก็ได้ริมรสในการเป็นสำรองอีก 5 นัดครับเพียงแต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับซีซั่นถัดมาเขายังสลับหมุนเวียนครับชุดสำรองชุดเยาวชนกับทีมชุดใหญ่ต้องกลับไปซ้อมอยู่แบบนั้นเรื่อยๆแต่จำนวนการลงเล่นก็เพิ่มขึ้นครับในปี 2021 ถึง 22 ก็ลงเล่นไปถึง 10 เกมจนซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ 2022 ถึง 23 เรียกได้ว่าแสงสปอตไลท์ส่องมาที่เบก้าอย่างเต็มที่ครับเฉิดฉายเลยครับเขากลายเป็นตัวหลักของเซลตาได้ลงเล่นตั้งแต่เกมนัดแรกของซีซั่นครับและยิงประตูแรกได้ในวันที่ 10 กันยายน 2020 ครับเพียงแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยเซลตาแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดไป 4-1 แต่ก็เป็นซีซั่นแห่งการแจ้งเกิดครับเบก้ากลายเป็นตัวหลักในแดนมิดฟิลด์ลงเล่นในเกมลีก 36 นัดครับขาดเพียงแค่ 2 เกมครับซึ่งมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาติดโทษแบนจากการโดนใบแดงและก็อีกนั้นก็คือการสะสมใบเหลืองครบโควต้าไม่งั้นก็คงได้ลงเล่นครบทั้ง 38 นัดแต่จากจำนวนนั้นแหละครับด้วยลีลาการเล่นมีมันสมองในการเติมเกมรุกเชื่อมจากกลางขึ้นไปหน้าวิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษอยู่ในพื้นที่ถูกที่ถูกเวลา 36 นัดครับเบก้ายิงไปถึง 11 ประตูและมีอีก 4 แอสซิสต์ครับไม่เลวครับกับการเป็นกองกลางไดนาโมที่เติมขึ้นไปเล่นเกมรุกแล้วอายุเพียงแค่ 21 ปีวันว่านี่คือสตาร์ดวงใหม่เลยครับเซลต้าจับเขาต่อสัญญาทันทีแต่ก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาครับ40 ล้านยูโรซึ่งไอ้ตรงเงื่อนไขตรงนี้แหละครับที่มันทำให้หลายๆสโมสรนั้นจ้องตาเป็นมันเลยคาร์ลอส มูริโน่ครับประธานสโมสรของเซลตาเนี่ยยอมรับนะครับว่าต่อให้เพิ่งเซ็นสัญญาไปครับแต่ทุกคนก็รู้ดีครับด้วยสถานการณ์เนี่ยนะฮะในเมื่อมันมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่และถ้ามีข้อเสนอเข้ามาตามเงื่อนไข มันก็ไม่มีทางจะไป ปิดกั้นหรือว่าขัดขวางครับคาร์ลอส มูริโน่บอกว่าอันนี้จริงเราไม่ได้มีแผนในการขายกาบรีเบก้านะครับแต่จะให้ทำยังไงได้ก็ในเมื่อมันมีเงื่อนไขตามสัญญาอยู่ซึ่งตอนที่เซ็นนั้นเราก็เชื่อว่านี่คือเงื่อนไขที่ดีที่สุดระหว่างสโมสรกับตัวของนักเตะ และถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งยื่นข้อเสนอตัวเลขตามที่ค่าฉีกสัญญาระบุเอาไว้เราก็คงไม่สามารถจะทำอะไรได้ครับแล้วเขาก็อธิบายต่อครับว่ามีทีมไหนที่สนใจบ้างมี4ทีมจากพรีเมียร์ลีกส่งสัญญาณมาครับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีครับ ประธานสโมสรคนเดิมก็ยังยอมรับเขาว่าแม้ว่าจะไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่เซลต้าก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องไปต่อรองอะไรครับเราแค่รอ ข้อเสนอที่มันถูกต้องเข้ามาที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะจนทีมที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยกลายเป็นนาโปลีครับเพราะว่าการเจรจาเนี่ยมันดำเนินไปถึงขั้นว่าตกลงรายละเอียดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับทัพอาซูรานี่พร้อมจ่ายในราคา36ล้านยูโรคือกำลังอยู่ใน stage สุดท้ายครับรอเพียงแค่เดินทางไปที่อิตาลีแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเปิดตัวอะไรก็ว่าไปแต่ในระหว่างนั้นแหละครับจู่ๆก็มีดีลจากทางอาร์อาลีโพเข้ามาพร้อมกับข้อเสนอที่ดึงดูดใจมากกว่าจนทำให้กาบี้เบก้านั้นเปลี่ยนจุดหมายปลายทางของตัวเองครับจากที่จะบินไปอิตาลีก็บินมาที่ SaudiArabia มุมมองตรงนี้ครับคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นก็คือราฟาเอลเบนิเตสกุนซือคนปัจจุบันของเซลตานี่แหละครับเบนิเตสยอมรับนะครับว่าถ้ามองในแง่ของความรู้สึกมันยากมากครับมันยากมากที่เด็กในวัยขนาดเนี้ยอย่างเบก้าเนี่ยแล้วจะต้องมารับมือกับทุกสิ่งอย่างแต่การย้ายทีมครั้งนี้ครับมันจะเปลี่ยนชีวิตค้าแข้งของเขาไปเลยรวมถึงความเป็นอยู่ของครอบครัวเขาด้วยแน่นอนครับอายุเขายังน้อยอยู่แค่21 ปีเพราะฉะนั้นอนาคตยังมีโอกาสครับที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลในลีกของยุโรปได้แต่ถ้าในทางกลับกันครับถ้าหากลีกของ SaudiArabia เติบโตขึ้นมีความเข้มข้นขึ้นมันก็ถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญสำหรับตัวเขาแล้วก็ครอบครัวนี่คือช่วงเวลาที่เขาต้องตัดสินใจครับแน่นอนสโมสรไม่ได้ต้องการอยากจะปล่อยตัวเขาออกไปแต่ดีลของเบก้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นประโยชน์กับข้อจำกัดทางการเงินของเราเช่นเดียวกับตัวของนักเตะด้วยนอกจากนี้นะครับราฟายังยกตัวอย่างในรายของยานิคาราสโกครับดาวเตะทีมชาติเบลเยียมซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไปเล่นใน Chinese Super League กับสโมสรต้าเหลียนอี้ฟางครับเมื่อปี 2019 ซึ่งทีมนี้คนที่เป็นโค้ชก็คือตัวของราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยแหละครับราฟาบอกว่าในเคสของการาสโกเนี่ยชัดเจนเลยครับเขาไปในช่วงเวลาที่หลายคนก็บอกครับว่าเฮ้ยทำไมไม่เล่นอยู่ในลีกของยุโรปแต่การไปเล่นที่จีนเก็บเกี่ยวและสร้างสถานะให้กับตัวเองและกลับมาเล่นในลีกของยุโรปได้สุดท้ายการาสโกก็ยังเป็นตัวหลักให้กับแอตเลติโกมาดริดในการเล่นถ้วยใหญ่อย่างยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ล่าสุดการาสโกก็ไป SaudiArabia เช่นกันนะครับเซ็นสัญญากับอัลชาบับเรียบร้อยเอลราฟาให้ความคิดเห็นต่อครับว่าที่ซาอุนะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็นปลายทางสำหรับการเกษียณอาชีพเพียงอย่างเดียวครับเพราะงบประมาณที่มันไม่มีขีดจำกัดครับเม็ดเงินเต็มกระเป๋าซึ่งมันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้จากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยไม่ใช่ว่าเราต้องการสิ่งนั้นครับแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วครับและเราก็ไม่สามารถจะไปทัดทานอะไรกับมันได้เมื่อมีข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธเข้ามาเราต้องประเมินสถานะทางการเงินของสโมสรและความสนใจของนักเตะควบคู่กันไปตอนแรกเราคิดว่ากาบรีเบก้าอยากจะไปอยู่กับทีมที่อาจจะได้เล่นในถ้วยของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่จากนั้นสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปอย่างที่เห็นกันการขายเบก้าให้กับ SaudiArabia ครั้งนี้อาจเป็นการเปิดลู่ทางใหม่ๆคุณต้องมีความคิดหลักแหลมแทนที่จะแสดงความคิดออกมาอย่างดื้อรั้นทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทันทีที่ข้อตกลงปิดดีลครับข่าวใหญ่ก็เป็นไฟลามทุ่งฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับทวีตในดีลนี้ว่าจบเรียบร้อยเบก้าย้ายไปอยู่กับอาร์อาลี Here we go มันมึงบอกว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยเพียงแต่ว่าพอดีลนี้ประกาศออกไปครับมันก็มี reaction ตามกลับมาหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นความคิดเห็นมาจากโทนี่ โครสครับมิดฟิลด์ตัวเก่าของเรอัลมาดริดเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของโรมาโน่นั่นแหละครับใช้คำว่า embarrassing ก็คือน่าละอายใจเล่นเอาแบบโอ้โหโลกออนไลน์นี่แทบลุกเป็นไฟครับแบ่งเป็น2ฝาก2ฝ่ายบางคนก็สนับสนุนครับเพราะสุดท้ายแล้วมันคืออาชีพครับและเมื่อคุณทำอาชีพคุณก็ควรจะต้องมีรายได้ที่มันเหมาะสมและถ้าเรามองสถานการณ์ตรงนี้นะครับเม็ดเงินที่เบก้าได้รับจากอัลอาลีนั้นมหาศาลแน่ๆส่วนอีกฝ่ายก็เข้ามาโจมตีว่าเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งยังมีอนาคตอีกไกลมากในลีกของยุโรปทำไมต้องรีบย้ายไปอยู่กับ SaudiArabia ให้ความสำคัญกับเรื่องเม็ดเงินมากกว่าความก้าวหน้าในอาชีพหรือเปล่าถัดมาอีกไม่กี่วันครับโทนี่ โครสคนที่เป็นตัวต้นเรื่องเนี่ยนะฮะก็ออกมาพูดถึงในกรณีนี้ครับที่มีนักเตะหลายๆคนนั้นย้ายไปเล่นในซาอุดิโปรลีกโดยมีเนื้อความว่าผมได้ยินหลายคนพูดกันว่าการย้ายไปเล่นที่ SaudiArabia นั้นเป็นความท้าทายบ้างก็บอกว่าเป็นความทะเยอทะยานครั้งใหญ่แต่สำหรับผมซาอุดิโปรลีกขับเคลื่อนด้วยเม็ดเงินเท่านั้นครับสุดท้ายแล้วนักฟุตบอลย้ายไปที่ซาอุก็เพราะเรื่องเงินทุกคนมีทางเลือกเป็นของตัวเองเหมือนอย่างที่คริสเตียโน โรนัลโดที่เลือกไปใช้เวลาในช่วงบั้นปลายอาชีพกับลีกของ SaudiArabia ซึ่งพอเข้าใจได้และสมเหตุสมผลแต่โครสบอกว่ากับบางดีลครับที่ผู้เล่นกำลังอยู่ในช่วงการเติบโตเข้าสู่จุดพีคและมีศักยภาพเพียงพอที่จะเล่นให้กับสโมสรชั้นนำในลีกของยุโรปแต่เลือกย้ายไปอยู่ที่ซาอุมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากมากครับสำหรับตัวเขามุมมองของเขาก็คือเหตุผลแรกในการตัดสินใจก็คือเรื่องเงินครับที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคอมเมนต์กระจัดกระจายไปทิศทางไหนก็ตามครับสุดท้ายแล้วกาบรีเบก้าก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอาอาลีอย่างเป็นทางการและลงเล่นให้กับต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีการคาดการณ์ครับว่าเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ราวๆ30ล้านยูโรครับตลอดระยะเวลา3ปี เฉลี่ยออกมาก็ปีละราวๆ10ล้านยูโรครับซึ่งถือว่าเยอะนะครับกับเด็กอายุ21ปีที่เพิ่งแจ้งเกิดได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามครับมันก็คงเป็นคำถามที่หาคำตอบชัดเจนไม่ได้ขนาดนั้นครับเพราะถ้ามองในเรื่องของเหตุผลเนี่ยนะฮะการตัดสินใจครั้งนี้มันเปลี่ยนชีวิตของเบก้าจริงๆส่วนในเรื่องของรายได้เม็ดเงินมันก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วครับว่ามันคือเรื่องสำคัญในการทำงานแต่ถ้ามองในแง่ของความก้าวหน้าเกียรติยศความสำเร็จมันก็อาจจะเข้าข่ายอย่างที่ราฟาเอล เบนิเตสบอกไว้ครับเขาอายุยังน้อยมากครับยังสามารถกลับมาเล่นในลีกของยุโรปยังสามารถสร้างชื่อเสียงคว้าแชมป์เกียรติยศได้อีกเยอะแยะมากมายในเวลาของเขาที่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็อาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาครับไม่มีคำตอบถูกผิดอย่าง 100% เอามาฝากทุกๆคนนะครับแล้วก็อาจอยากฟังอยากดูความเห็นเหมือนกันนะฮะว่ามุมมองของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมนะฮะเข้ามาดูแล้วบางคนลืมกด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็มีช่องทางสนับสนุนโดยตรงนะครับนั่นก็คือ Super Thanks ครับกดขอบคุณได้เลยครับส่งกำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะโดยเฉพาะให้กับทีมงานเบื้องหลังของ Main Stand Thailand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ